ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ตำบลดงมะไฟ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพูนทรัพย์ทองเภากำนันตำบลดงมะไฟ
นางพูนทรัพย์ทองเภา เกิดเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พศ 2510 อายุ 56 ปี การศึกษาสูงสุดระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากสกร.อำเภอทรายมูล
วันที่ 14 มีนาคมได้รับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านคำกตาหมู่ที่ 9 วันที่ 28 สิงหาคมได้รับเลือกเป็นกำนันตำบลดงมะไฟ และปี 2561 ได้รับรางวัลผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม
ชาวตำบลดงมะไฟ อำเภอทรายมูล ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต โดยมีความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวเอง มีคุณธรรม มีความขยันหมั่นเพียรประหยัดอดออม โดยขับเคลื่อนผ่านกลไกของคณะกรรมการหมู่บ้าน ภายใต้กลไกธรรมนูญตำบล ซึ่งมีการประกาศใช้ในวันที่ 19 กันยายน พศ 2561 โดยท่านดร.วิวัฒน์ ศัลยกำธร
ดิฉันได้มีการประชุมชาวบ้าน และคณะกรรมการหมู่บ้าน รับฟังความคิดเห็น รับฟังปัญหา มีเหตุผลประชาชนพึ่งตัวเองได้ และมีการประชุมจัดประชุมสัญจร ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชุมราษฎร เดือนละ1ครั้ง ดิฉันได้ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ทางราชการที่ได้ประชุมมา ประชาสัมพันธ์การป้องกันการถูกหลอกลวงจากมิจฉาชีพ จากโทรศัพท์ และการหลอกขายสินค้าในชุมชน ในด้านการส่งเสริมความสามัคคีปองดองสมานฉันท์ดิฉันรับฟังความคิดเห็นของลูกบ้าน สร้างความสามัคคีในตำบล ร่วมกิจกรรมการพัฒนาหมู่บ้านให้น่าอยู่ ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุข มีการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ มีการทำความสะอาดรอบหมู่บ้าน หลังบ้านน่าอยู่ หน้าบ้านน่ามอง การป้องกันปัญหายาเสพติดในชุมชนตำบลมะไฟ ได้จัดชุดลาดตระเวนสอดส่องในสถานศึกษา ตามวัด ตามแหล่งมั่วสุมรอบหมู่บ้าน และได้ตั้งจุดตรวจ ป้องกันอุบัติเหตุทางท้องถนน ส่งเสริมการจัดกิจกรรมกีฬาต้านภัยยาเสพติด สนับสนุนอุปกรณ์กีฬา การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และส่งเสริมให้ผู้เสพออกมารายงานแสดงตนเพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษา มีการรณรงค์ป้องกันยาเสพติดในชุมชน และการช่วยเหลือผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่ผ่านการบำบัด โดยการอุดหนุนผลิตภัณฑ์ และส่งเสริมงานและสนับสนุนงานด้านฝีมือ ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน ดิฉันได้มีการประชุมชาวบ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน และหน่วยงานของรัฐเกี่ยวกับการพัฒนาหมู่บ้านในด้านต่างๆ เพื่อดำเนินการขอรับงบประมาณจากภายนอก มีการติดตามผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาหมู่บ้าน เปิดโอกาสให้ชาวบ้านแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวาง มีการเก็บข้อมูลจปฐ ส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมการดำเนินงานตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหมู่บ้าน ตำบล มีการพัฒนาและส่งเสริมการประกอบอาชีพ การผลิต และการตลาด เพื่อเสริมรายได้ การสร้างงาน การสร้างอาชีพ ในกลุ่มสตรี นำกลุ่มแม่บ้านไปอบรมฝึกฝีมือ ส่งเสริมกลุ่มอาชีพ เช่น กลุ่มข้าวอินทรีย์ กลุ่มปลาส้มอินทรีย์ และก็กลุ่มทอผ้าพื้นบ้าน มีกองทุนต่างๆหลากหลายในหมู่บ้าน เช่น กองทุนชุมชน กองทุนหมู่บ้านชุมชนเมือง กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลมะไฟ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนบทบาทสตรี กองทุนแม่ของแผ่นดิน และกองทุนกลางพัฒนา ดิฉันจัดให้มีลานตลาดประชารัฐเพื่อชาวบ้านได้นำสินค้ามาจำหน่ายในชุมชน ทุกตอนเย็นวันพฤหัสบดีและเช้าวันอาทิตย์ ในด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม ดิฉันได้มีการจัดสวัสดิการในหมู่บ้านตำบล เช่น ชมรมผู้สูงอายุ ฌาปนกิจหมู่บ้าน ฌาปนกิจผู้สูงอายุเพื่อดูแลผู้สูงอายุในยามเจ็บป่วย มีการสร้างบ้านเฉลิมพระเกียรติให้กับผู้ด้อยโอกาสโดยการระดมทุนในชุมชน การสร้างบ้านกาชาด โครงการซ่อมเสริมสร้างบ้านที่ปลอดภัยกับเด็ก ได้มีการสำรวจข้อมูลของผู้สูงอายุผู้พิการ เพื่อส่งรายชื่อให้อบต.ให้ได้รับเบี้ยยังชีพ มีการส่งเสริมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยการประชาสัมพันธ์ จัดชุดลาดตระเวนป่าชุมชนดงมะไฟ และจัดชุดไฟป่า ส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนม ส่งเสริมให้คนในชุมชนมีจิตสำนึกรักษาธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม เช่น การปลูกต้นไม้ การทำความสะอาดรอบหมู่บ้าน การปรับภูมิทัศน์รอบหมู่บ้าน และรณรงค์ไม่เผาตอซังข้าว รวมพลังจิตอาสาสร้างฝายมีชีวิต และกำจัดวัชพืชตามลำห้วย การเฝ้าระวังโรคไข้เลือดออก การทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ล้างร่องระบายน้ำ การเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ดิฉันประชาสัมพันธ์สร้างความรับรู้การเข้าใจแนวทางในการปฏิบัติ แนะนำการไปรับวัคซีน การสังเกตอาการ การตั้งจุดตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิ ตามงานศพ ตามตลาดนัด ตามตลาดประชารัฐ สังเกตอาการ และแจ้งหน่วยงานอบต.เข้าทำความสะอาดฆ่าเชื้อ และจัดรถบริการรับส่งให้ชาวบ้านไปรับวัคซีน ค่ะในด้านการศึกษาศาสนา ส่งเสริมด้านการศึกษา ศาสนาทนุบำรุง จารีตประเพณีฮีต12คอง14 ดิฉันและคณะกรรมการหมู่บ้านได้ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมเพื่อพัฒนาเด็ก ให้รักการเล่นกีฬา การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เช่นการจัดกิจกรรมมหกรรมกีฬา เสริมสร้างสุขภาพ กีฬาคำคอนตาเกม สนับสนุนทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียน จัดกิจกรรมกีฬาต้านภัยยาเสพติด สืบสานส่งเสริมสนับสนุนประเพณี บุญบั้งไฟ บุญเดือน3บุญเดือน4แห่เทียนเข้าพรรษาและงานบุญเลี้ยงปู่ตา ดิฉันได้จัดเดินรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษา ในด้านบำรุงศาสนามีการพัฒนาสถานที่สำคัญทางศาสนา การบริจาคสมทบการทำบุญ การทอดกฐิน สามัคคี การระดมทุนสร้างศาลาวัดระดมทุนสร้างเมรุสถาน การทำบุญตักบาตรในวันสำคัญค่ะ การรวมพลังจิตอาสาในชุมชนตำบลมะไฟ การจัดกิจกรรม เราทำความดีด้วยหัวใจ เช่น การทำความสะอาดรอบหมู่บ้าน การพัฒนาหมู่บ้าน การปลูกป่า การทำบุญตักบาตรในวันสำคัญเพื่อความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ การแก้ปัญหาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำข้าว
เพื่อจะไปปัก
ดิฉันส่งเสริม ชาวบ้านให้ทำเกษตรอินทรีย์เพื่อแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำเพื่อลดต้นทุนการผลิต
ใส่น้ำหมักอินทรีย์เพื่อเพิ่มผลผลิตข้าว
สนับสนุนส่งเสริมการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ การทำปุ๋ยหมัก การลงแขกดำนา ลงแขกเกี่ยวข้าว โดยใช้แรงงานคน ผลการปฏิบัติงานของกำนันผู้ใหญ่บ้าน การปฏิบัติงานดิฉันในฐานะเป็นผู้ช่วยเหลือของนายอำเภอ มีการประสานงานอำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้านราษฎรที่มาติดต่อขอรับบริการจากหน่วยงานต่างๆ ให้ความร่วมมือสนับสนุนการปฏิบัติงานการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานที่เข้ามาในพื้นที่ มีการจัดเตรียมสถานที่เตรียมความพร้อม มีการจัดประชุมราษฎร ประชุมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เป็นประจำทุกเดือน และอำนวยความสะดวกให้กับราษฎรในข้อร้องเรียน ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท การช่วยเหลือสาธารณภัย สาธารณประโยชน์ การช่วยผู้ประสบภัย มีการจัดรักษาความสงบเรียบร้อยร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เช่น จัดตรวจสกัด รายงานเหตุการณ์ไม่ปกติ ให้กับหน่วยงานทางราชการได้รับทราบด้วยเครื่องมือทางเทคโนโลยี มีการปฏิบัติหน้าที่ตามกระทรวงทบวงกรมที่ได้รับมอบหมาย มีการประชาสัมพันธ์ติดป้ายโฆษณา และมีการจัดเตรียมความพร้อมจัดเตรียมสถานที่ ผลงานดีเด่น การขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์ ดิฉันได้ขับเคลื่อนการทำเกษตรอินทรีย์ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น เกิดความสามัคคี เกิดความเอื้ออาทร การแบ่งปัน การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และได้เกิดความสุขขึ้น3อย่าง สุขใจ สุขกาย สุขเงิน สุขกาย ในด้านสุขภาพ ในพื้นที่เราไม่ได้ใช้สารเคมีไม่มียาฆ่าแมลง เราบริโภคข้าวอินทรีย์ทำให้สุขภาพแข็งแรง ไม่มีสารพิษตกค้างในร่างกายทำให้เกิดโรค สุขใจ เราไม่ทำลายระบบนิเวศ เราไม่ทำบาป เราไม่เผา ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ทำให้กุ้งหอยปูปลากบเขียดมาอาศัย ซึ่งเมื่อเรานำไปบริโภค ก็บริโภคแบบปลอดภัย ไปตามทุ่งนาเราก็มีความสุขใจไม่ได้มีกลิ่นของสารเคมี สุขเงิน สุขเงินกลุ่มมีการรับซื้อข้าวจากสมาชิก การขายข้าวได้ราคาสูงกว่าข้าวทั่วไป มีการอำนวยความสะดวกให้กับสมาชิก มีลานตากที่ใกล้และไม่ได้เสียค่าขนส่ง จึงทำให้สมาชิกมีความสุข3อย่างเกิดขึ้น ผลงานดีเด่นในด้านสุขภาพ ดิฉันเป็นผู้ขับเคลื่อนหมู่บ้านชุมชนวิถีใหม่ห่างไกล NCD โรคติดต่อไม่เรื้อรัง โดยการสนับสนุนส่งเสริมการกีฬา ส่งเสริมการออกกำลังกาย เต้นแอโรบิก เช่น มหกรรมเสริมสร้างสุขภาพ ส่งเสริมงานบุญ งานศพปลอดเหล้า ปลอดน้ำหวาน เสิร์ฟอาหารจานเดียว ส่งเสริมเป็นหมู่บ้านกาแฟดำ จึงทำให้ชุมชนตำบลดงมะไฟสุขภาพดีรักความสามัคคีเกษตรอินทรีย์ยั่งยืนค่ะ ดิฉันขอขอบพระคุณพี่น้องชาวตำบลดงมะไฟที่ให้ความร่วมมือร่วมใจในการปฏิบัติหน้าที่ และช่วยขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล ถ้าหากว่าดิฉันได้รับตำแหน่งกำนันยอดเยี่ยม ก็จะเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ และจะดูแลพี่น้องชาวตำบลดงมะไฟให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ดังคำว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุข ขอบพระคุณค่ะ
ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัด ทุกบำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องท้องถิ่นไทย จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา